แต่มาตรวจฉี่ประชาชนนะครับผม
สวัสดีครับผม
ภาษี
วันนี้
ติดมาติดภาษีนะ เดี๋ยวเราลองสอบถามผู้ที่เห็นประชาชนเขานั่งอยู่ข้างเนาะ นั่งอยู่ข้างล่างพี่นะจับ เราจะมาสัมภาษณ์ประชาชนที่เห็นนั่งอยู่ข้างๆอยู่ข้างอยู่ในด่านเนาะยังไงเหตุการณ์เป็นไงบ้าง
ทำอะไรกันครับ
รอน้อง
อ่า
รอน้อง
เขา โดนตรวจฉี่
จ้ะ
สวัสดีครับท่านผู้กอง เป็นไงน้องเห็นน้องบอกรอน้องตรวจฉี่ครับ
ครับเยี่ยวไม่ออก
นะ นี่ผมจะบอกให้นะถ้านั้นคุณก็ไปเลยคุณไม่ต้องรอ คุณไปไปเลย คุณไปไปเลยครับ ไปเลยไปเลยเลี้ยวไม่ออกก็ไปเลย ไม่ไปเลยไปเลยไปเลยเชื่อผมนี่ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาคุณมาตรวจเยี่ยวนะ คุณไปเลย ถ้าถ้าใครบอกว่ามีสิทธิ์มาคุยกับผมนี่ นี่ขนาดผู้กองยัง บัตรปปสยังไม่ใช่เลยวันนั้นนะผมไม่ได้ดู
ทำไมจะไม่ใช่
ปปสต้องเป็นสีเหลืองนะครับปสองสีเหลืองนะครับถึงจะตรวจฉี่ประชาชนได้นะ
พี่ พี่ทำไมจะทำไมไม่ใช่ไปนี่เจ้าพนักงานปปสพี่
พนักงานปปสแต่ของท่านไม่ใช่ปปสสองสีเหลืองนะ
สีเหลืองนี่เขาออกสีเหลืองนี่เป็นของผู้บังคับการคนออกครับ
นายไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ไม่รู้ก็พี่พูดไปอย่างนี้ไง
ไม่
แล้วทำไมจะไม่ใช่บัตรเจ้าพนักงานปปส
บัตรป ใช่อันนี้ใช่ครับผมแต่มาตรวจฉี่ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้
ปปสสีเหลืองเขาใช้ตรวจฉี่นะครับ
ไม่ใช่ครับพี่ พี่พี่ต้องไปศึกษาใหม่พี่
ไม่ใช่ผมศึกษามาพอสมควรแล้ว
พี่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 
ผมศึกษามาพอสมควรแล้วถ้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่
ถ้าอย่างนั้นถ้างั้นถ้าผมพูดผิดจับผมได้เลย
ผมไม่จับหรอก
อ่าถ้าผมพูดผิดจับผมได้เลยปปสนี่เขาใช้เขาใช้คนใช้อะไรได้ ใช้คนใช้อะไรได้ครับ
ตรวจเยี่ยวได้ครับ
ใช้คนใช้อะไรได้บัตรบัตรอันนี้ใช้
อันนี้อันนี้แสดงว่าคนไม่ได้ใช่ไหมนี่
ใช้ได้อันนี้ใช้คนได้
แล้วทำไมตรวจเยี่ยวไม่ได้
ตรวจเยี่ยวไม่ได้ตรวจเยี่ยวต้องเป็นปปสสีเหลืองครับ
ไม่ใช่ครับนี่แหละ พี่ก็เข้าใจผิดอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเพราะว่าผมเอาว่าผมเข้าใจผิดอีกแล้ว
ครับพี่ไปศึกษามาใหม่ไป
ผมศึกษามาแล้วครับปปสสีเหลือง
ครับพี่ไปไปไปพี่พี่ พี่ไปศึกษามาใหม่พี่ พี่ไปสอบถามมาใหม่พี่
ผมสอบถามมาหมดแล้วครับผมสอบถามมาหมดแล้ว
ไม่ไม่พี่ ถ้างั้น ถ้างั้นก็
ท่านท่านต้องเป็นปปปปสสองสีเหลืองนะครับ
ไม่ใช่พี่
ถึงจะตรวจฉี่ประชาชนได้แล้วต้องเหตุอันควรเชื่อด้วยนะครับ
ได้พี่
อันนี้ท่านเป็นปปส ตรวจค้นตรวจละตรวจค้นรถได้อะไรได้ครับ
พี่ พี่ไม่ใช่พี่ พี่เข้าใจผิดไปแล้ว
ไม่ใช่แล้วครับผมไม่ได้เข้าใจผิดแล้วครับ
พี่ก็ลองดู
ต้อง ท่านต้องเป็นเหตุอันควรเชื่อก่อนครับ
พี่พี่เป็น
พี่สอบถามเขาบอกว่าอยู่ฉี่เข้ามาก็ต้องเรียกเขามาตรวจฉี่เลยเนี่ยพี่ทำไม
ท่านมาดึงท่านมาท่านมา เชื่อผมครับไปเลยครับ เชื่อผมไปเลยเดือดร้อนทำให้ประชาชนเดือดร้อน เขาไม่มีอำนาจที่จะมาตรวจพวกคุณหรอก มันจะเรียกพวกคุณมาตรวจฉี่อย่างนี้ไหมครับไม่มีอำนาจเขาต้องเห็นอำนาจคน อันควรเชื่อก่อน ฉี่ไม่ออกฉี่ไม่ออกเลยบังคับให้เขาอยู่จนฉี่ออก
ไม่ได้บังคับเขาเพิ่งมาตรวจครับ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ครับท่านจะทำงี้ไม่ได้ประชาชนก็เดือดร้อน ท่านต้องมีเหตุอันควรเชื่อก่อน
พี่ถ้าอย่างนี้อ่ะ ถ้าอย่างนี้นี่ตำรวจมันทำอะไรได้ไม่ได้เลยใช่ไหม
ทำได้ครับผมว่าทำไม่ได้ทำได้แต่ต้องเป็นเหตุอันควรเชื่อก่อนคุณ
ผมอยู่ในทำในกรอบครับ ผมในกรอบข้อกฎหมายพี่
คุณเห็นเขา
ในกรอบพี่ผมทำในกรอบข้อกฎหมายพี่ พี่เอาแค่นั้นละผมทำในกรอบข้อกฎหมายพี่ มันเคยไม่เกินเลยพี่
ไม่ใช่ท่าน
ไม่พี่
ท่านท่านต้องท่านต้องเป็นปปสป
พี่ในกรอบข้อกฎหมาย
ถ้าเขาไม่ยินยอมให้ตรวจก็ต้องผิดตามกฎหมายของ
ปสสองสีเหลืองนะครับ
แล้วพี่แล้วผมในกรอบข้อกฎหมายไหมนี่
เขา เป็นเขายินยอมไหมล่ะ
ไม่ใช่พี่ถ้าถ้างั้นนี่
เขายินยอมไหมในการที่เรียกเข้ามาตรวจฉี่เนี่ยยินยอมไหมล่ะต้อง
พี่อ่านดูมาตราหนึ่งเจ็ดหกให้ผมหน่อยกัน ผมเจ้างานปปส
ต้องใช้บัตรปสองสีเหลืองในการตรวจฉี่ประชาชน
ไม่ครับนี่แหละบัตรปปส
เอาอีกอะบัตรปปสท่านเนี่ยต้องค้นได้ค้นได้ครับ
อันนี้ก็ผลได้ครับ
ครับค้นได้แต่ตรวจฉี่ต้องเป็นปปสสองสีเหลือง
ผมเจ้าพนักงานปปสพี่
ก็ผมก็เข้าใจ
ถ้าเข้าใจทำไมไม่เข้าใจว่าผม
ผมเข้าใจปปปปส
อ่ะพี่ถามไปก่อน
ผมเจ้าพนักงานปปสพี่
ผมเข้าใจว่าท่านเป็นบัตรเป็นพนักงานปปสแต่ปปสสองต้องต้องตรวจฉี่เขาเนี่ยต้องปปสสีเหลือง
พี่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  พี่พี่พี่ พี่อย่าเข้าใจผิดอย่างนั้นพี่
ผู้กองแม้แต่คำสั่งนะที่ผู้กองนะในการที่มาตั้งจุดตรวจเนี่ยมันจะต้องมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนในการตั้งทีนี้มาตั้งทุกวันเนี่ยมันยังไงพี่ผู้กอง
มันมีตารางครับ
คำสั่งพึงคำสั่งของผบตรในการที่มาตั้ง
ก็ผมเข้าใจว่ามีตารางอ่ะ
ไม่คำสั่งผู้บังคับการพี่
ตารางก็จริงแต่ว่าคำสั่งของผบ
ผู้
เขา
ตรเนี่ย
บังคับการพี่
ผู้บังคับการให้ให้ท่านมาตรวจฉี่ใช่ไหม
คำสั่งว่าอะไร
คือ
คำสั่งมาตรวจฉี่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
อ่าน่ะเห็นไหม
พี่พี่อย่างนี้
ถ้าคุณคุณบอกมาที่มาตรวจฉี่
พี่ พี่ ถามว่าผมรักษาความสงบเรียบร้อยนี่ตำรวจทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
คำสั่งในการตั้งเนี่ย คำสั่งในการตั้ง
ทำได้
แล้ว
พี่พี่ผู้กอง
ทำได้ทำได้
แล้วผมต้องเอาตามคุณหมดใช่ไหมว่า
ไม่ไม่ใช่ตามผมไม่ใช่ตามผม
คือคือผมรักษาความสงบเรียบร้อยนี่ให้ผมทำอะไรมั่งใช่ไหมคือพวกผมผู้บังคับบัญชานี่พวกผมมีผมทำตามหน้าที่ของพวกผมนะครับนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมจะบอกผมจะบอกท่านก่อนนะ
เออใช่ก็ใช่ทำตาม
ท่านมีนะท่านมีท่านมีหน้าที่ ท่านมีหน้าที่ แล้วมีหน้าที่ที่รับผิดชอบไหม
รับผิดชอบ
ที่รับผิดชอบไหมที่จะเอาคนมาตรวจฉี่คุณรับมีหน้าที่รับผิดชอบใช่ไหม
คือ
ถ้าถ้าถ้าคุณมีถ้าคุณมีถ้าท่านมีหน้าที่ท่านก็ปฏิบัติได้ และปฏิบัติโดยชอบหรือว่ามิชอบท่านก็รู้แก่ใจอยู่
ชอบด้วยกฎหมายเลยพี่ชอบด้วยกฎหมายเอาผมตอบแค่ชอบด้วยกฎหมาย
แต่พอดี ก็คือทำตามหน้าที่แหละแต่เรามาสอบถามดูในการปฏิบัติหน้าที่
ผมตอบเยอะกว่านั้นไม่ได้เพราะว่า ถ้า ถ้าพี่อยากรู้รายละเอียดเยอะกว่านั้นก็สอบถามผู้บังคับบัญชาผมเนาะ
เพราะเมื่อกี้เราเพราะเมื่อกี้เราสอบถามประชาชนว่าถ้าขี่ไม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้
ไม่ใช่
ผ่าน
ไม่
ครับ
เนี่ยต้องรอก่อน
ต้องไม่ต้องไปสอบถามผมครับ
ไม่ใช่เพราะว่า
บางครั้ง
ท่าน
อำนาจ
ประชาชน
ท่านต้อง
อำนาจ
ขี่ไม่ผ่านนะ
ท่านต้องรู้ท่านต้องรู้
พี่ก็ไป
ท่านต้องรู้ตัวท่านเองก่อนว่ามีกฎหมายหรือเปล่าให้อำนาจ
ก็มีกฎหมายรองรับเหรอพี่
ถ้ามีกฎหมายให้อำนาจท่านถึงจะปฏิบัติได้
ก็มีครับ ก็มี
ครับผม
ถ้าไม่มีก็
ทีนี้
พี่ก็
เพราะในการตั้งจุดตรวจ
ทีนี้ตั้งจุดตรวจเนี่ย
จริงเนาะ
ตามหลักจริงๆ ท่านต้องเห็น เหตุอันควรเชื่อก่อน ว่าผู้โดยสารคนนี้เขาขับมาเขาลงรถมาหรือเขา
พี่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  บางทีมันขนยาบ้ามาตั้ง หลายหลายหลายเมตรบางทีก็
อันนี้ถ้า อันอันอันนี้อันนี้ถ้าขนยาบ้านะผมจะบอกให้นะท่านต้องท่านต้องค้นเขา
พี่พี่พี่ พี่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  พี่
ท่านท่านต้องค้นก่อนครับ
ไม่ใช่พี่จะเอาจากคอนเทนต์ของพี่นะพี่นะ
ไม่ใช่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 ท่านท่านอย่าไปพูดอย่างนั้น
ครับครับไม่ไม่ รอบรอบที่แล้วพี่ก็มาแล้วผมก็มันก็คุยกันดีๆอยู่นะพี่
ใช่ใช่ ก็ก็คุยดีๆอยู่รอบที่แล้วนะผม ดูบัตรท่านนะเป็นเป็นบัตรปปปปปป
เอาไอ้นี่เอานี่ ไม่ใช่แสดงว่านี่เอา เอาเลยผมอัดไว้แล้วนี่
ครับครับครับ
เอานี่ถ้าถ้าว่าผมไม่ยอมหน้าเดี๋ยวแต่ว่าดูหมิ่นผมแล้วนี่
ก็ก็ท่านมีอำนาจผมไม่ได้ดูหมิ่นนะท่านมีอำนาจท่านมีอำนาจท่านเป็นบัตรปปส
ครับก็เลย
แต่ไม่ใช่ปปสสองสีเหลืองครับ ท่านท่านท่านเป็นบัตรปปสจริงๆแต่ท่านไม่มีบัตรปปสสองสีเหลืองที่มีอำนาจตรวจฉี่ประชาชนได้
พี่เข้าใจผิดแล้ว ก็ผมไม่ได้อ่านดูหนึ่งเจ็ดหกให้ผมหรอทำไมไม่อ่านนะ
ผมก็ศึกษามาพอสมควรแล้วครับ
เอาก็น่าศึกษาน่าจะเข้าใจนะพี่เนาะ ครับแล้วผมไม่ได้
คือบัตรบัตรของท่าน
พี่ประกอบนี่อ่ะอ่านดูคำสั่งในการตั้งจุดตรวจครับ
ผมไม่ได้เกิด
เขาระบุว่าในการ
ผมผมอาจารย์สั่งมาเรียบร้อยแล้วพี่
ใช่คำสั่ง
ก็ขนาดน่ะก็เหมือนกันน่ะก็เหมือน
พี่พี่พี่ พี่ก็พี่ไม่ใช่เอาอย่างนี้ไม่ใช่
ก็เหมือนกันผมผมก็อ้างคำสั่งในการตั้งจุดตรวจไง
พี่พี่ผมพี่ไม่ใช่พวกพี่มีหน้าที่อะไร
หน้าที่ตามหน้าที่ของประชาชนไงในการตรวจสอบ
ก็ก็โอเคครับก็มาตรวจสอบได้พี่แต่ว่า
ในการที่ตำรวจตั้งจุดตรวจเนี่ยเราสามารถที่จะมาไล่ตรวจสอบถามได้ในการที่ในการตั้งจุดตรวจเราสงสัยนี่
แต่ว่า ก็ได้พี่ก็นั่นแหละ ใช่ไหมล่ะผมก็ไม่ได้ว่าพี่
สงสัยว่าทำไมถึงตั้งทุกวันในเมื่อคำสั่งที่ออกมาว่าในการตั้งจุดตรวจเนี่ยจะต้องตั้งไม่เห็นเป็นเร่งด่วนเท่านั้นทุกวันตั้งไม่ได้ทุกวันหรอก
เขาไม่ได้เป็นอะไร พี่ มันจะมีเดี๋ยวพี่พี่
จำเป็นเร่งด่วนในการตั้งใช่ไหมล่ะ
พี่มันจะมีจุดสกัด มันจะมีจุดตรวจจุดสกัดแล้วก็ แล้วก็ด่านครับ
อ่าอันนี้เป็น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 จุดตรวจ
จุดตรวจจุดสกัดครับ
พี่เอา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 คำสั่งเอาคำสั่งคำสั่งในการตั้งจุดตรวจนะ
พี่เอ้ยท่านครับ ท่านตั้งทั้งจุดตรวจจุดสกัดเลยใช่ไหม
พร้อมกันเลย
ไม่มันเป็นจุดเอ่อ
เขาเขาเขาผมผมศึกษามาแล้วมันไม่มีนะจุดตรวจจุดสกัดด้วยกันเนี่ยไม่มีนะเออจุดตรวจก็ตรวจไปสกัดก็สกัดไปสิครับ มันไม่ใช่มันมันท่านท่านจะเอามารวมกันอย่างนี้มันไม่ใช่นะ จุดตรวจสกัดนี่มันไม่ใช่นะจุดตรวจก็ตรวจไปสกัดก็สกัดไปสิครับ สกัดเออเห็นคนลงคนร้ายผ่านมาเออมาตั้งจุดสกัดชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเอออย่างนั้นได้
มันตั้งได้
ครึ่งนาทีเอ้ย สามสิบนาทีหรืออะไรเงี้ยนะเออ
พี่พวกผม ขออนุญาตครับ
โอเคครับผม
ขออนุญาตครับพวกผมจะทำนี่เพราะว่ามันเป็น <coughs> ความลับของทางราชการนะพี่นะ ผมคงไม่บอกพี่หรอกว่าผมจะตั้งกี่ชั่วโมงเอาตามห้วงเวลาที่ผมตั้งครับ
เอาเอาครับครับอันนั้นอันนั้นอันนั้นผมผมเข้าใจ
ครับครับพี่พี่พี่เอาพี่จะทำคอนเทนต์แล้วก็ทำไปพี่แต่ว่า
ไม่ไม่ไม่ท่านท่านท่านจะมาท่านจะมากล่าวหาผมว่าทำคอนเทนต์นี่มันไม่ใช่แล้วครับ
ในห้วงเวลาที่ผมนี่ผมไม่บอก พี่พี่อย่า ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่เพราะว่าถ้างั้น
ไม่ใช่แล้วผมผมไม่ต้องการไอ้คอนทงคอนเทนต์อะไรผมไม่ต้องการนะครับ
ไม่ว่าถ้างั้นถ้า ถ้าถ้างั้นพวกผมทำอะไรไม่ได้
ทำได้ท่านมีอำนาจทำได้แต่ท่านไม่มีอำนาจที่จะเรียกคนแล้วเข้าไปตรวจฉี่อย่างเงี้ยท่านไม่มีอำนาจผมบอกได้เลย
เอาแค่นั้นเอาผมตอบแค่นั้นแหละผมไม่ตอบต่อหรอก
ครับผม
ผมอธิบายฟังแล้ว
ครับ
พี่ต้องไปล็อก เอา ผมตอบแค่นั้นแหละพี่
ครับ
ผมไม่ได้
เออท่านถ้าท่านมีบัตรปปสสองสีเหลืองท่านมีอำนาจที่จะให้เขาไปตรวจฉี่ได้
ผมพูดไปไม่ใช่ เอาพี่ พี่ก็ลงเลยว่า อันนี้ไม่ใช่บัตรปปส
บัตรปปสครับ ผมไม่ได้เถียงว่าท่านไม่ใช่บัตรปปสบัตรปปสแต่ไม่ใช่ปปสสองสีเหลือง ครับอันนี้บัตรนี้ใช้ลำดับค้นได้ค้นรถค้นอะไรได้ ครับ
นั่นเราก็ไปอ่านดู ถ้าเจ้าพนักงานปปสก็ตามนั้นแหละพี่
เขาเขาเขามีแยกแยะ
แล้วก็อำนาจความ
เขามีแยกแยะครับแยกแยะครับว่าบัตรปวส
ขีดขอบเกินขอบเขตไหม
ปวส ธรรมดาปวสสองสีเหลืองใช้อำนาจใดอะไรใดเขามีครับมีครับ
พี่ พี่ได้ไปอบรมกับผมไหม ผมไปอบรมมาวันที่ยี่สิบสี่
ครับผม
ยี่สิบสี่พฤศจิกาพี่ พี่ได้อบรมกับผมไหม รายละเอียด ผมจะบอก
ครับครับผมครับผมท่านพูดไปเลยครับ
ผมไปอบรมมาแล้วพี่
ท่านพูดไปเลยครับ
พี่คือว่าคือผมคุณถามผ่านทางมาเห็นเขายืนรออยู่เขาเขามาสอบถามชาวบ้านเขาว่า
อะไร
ตรวจไม่ผ่านฉี่ไม่ออกยี่ไม่ออกก็เลยมาสอบถามดู
ก็เขาเพิ่งเยี่ยวเขาเพิ่งเขาเยี่ยวไม่ออก
ก็ใช่ไง
เอาสมมติว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาบอกว่า
เขาบอกเยี่ยวไม่ออกก็เลยมาสอบถามดูว่าทำไม
นานแล้วเขาบอกว่า
ก็ใช่อยู่เขาเพิ่งเยี่ยว
ไม่ปล่อยตัวไป
ฉี่เขาบอกว่ามา
อืม
เอาสมมติว่า
ฉี่ตั้งนานแล้วเขาบอกว่างั้น
สมมติสมมติว่าเดินมาเยี่ยวไม่ออกจะไล่เลยเลยใช่ไหม
เยี่ยวไม่ออกจริงๆมันก็พบปัญหาเรื่องเรื่องของการคัดกรองคนเข้ามาตรวจฉี่นี่แหละพี่บางครั้งมันต้องแจ้งเขตเขาไปเขาจะยินยอมให้ตรวจหรือเปล่า
ไม่ตามหลักจริงๆ เออใช่ครับ
เป็นสิทธิทางกฎหมาย ใช่ไหมล่ะแล้วการคัดกรองเข้ามาเนี่ยเขามีพฤติกรรมยังไงที่ถึงต้องเรียกตรวจ
เอาพี่ผมตอบแค่นั้นแหละอ่ะ
ตรวจฉี่นะ
ก็ตอบตามที่ตอบมันแหละเนาะพี่เนาะ
เออบางทีมันก็ต้องดู
เดี๋ยวตอนนั้นก็
ผมก็ผมก็ยังแปลก
พฤติกรรมพฤติกรรม
เดี๋ยวตอนนั้นก็
ใจว่า
ในการ
ก็ไปสอบถามผู้บังคับบัญชาผมเอา
ผมก็ยังแปลกใจว่าทำไมต้องตรวจทำไมต้องโอ้โหทุกวันเลย
ผมก็ตอบแค่นั้น
เออแล้วมาตรวจทุกวัน
ตรวจฉี่เนี่ย
ไม่ใช่ทุกวันมันมี
เนี่ยมันมันก็เลยมันก็เลย
ทุกวันครับวันนั้นผมมาก็ตรวจฉี่
เกิดข้อต้องโต้เถียงกันนะครับในการที่จะตั้ง
ผมก็ไม่อยากเข้ามาโต้เถียงไม่อยากมาอะไรนะครับ
บางครั้ง
จนมันไม่ได้บอก
ผมก็อยากเออ
คือประชาชน
หรอกว่ามันจะทำ <coughs> มันไม่ได้ทำทุกวัน
เราสงสัยในการตั้งจุดตรวจนะครับ
ใช่ไหมล่ะ
แล้วตั้งทุกวันเนี่ยมันยังไงผู้กองก็ยังงงอยู่คำสั่งที่ออกมาเนี่ยมันก็ขัดกันนะครับ
ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเหรอพี่ ก็
มันตั้งทุกวันเนี่ยผมสงสัยนะในการตั้งจุดตรวจทุกวันน่ะตรวจฉี่ด้วยนะไม่ใช่ว่าตั้งเพื่อป้องกันอาชญากรรมหรือป้องป้องปรามนะ
มันได้หมดเลยพี่มันครอบคลุมหมดนั่นนี่ถามว่า มันได้อะไรตั้งเยอะตั้งแยะสมมติว่าเอาพี่ สมมติว่าคนขับรถพ่วงนี่ เสพยาบ้ามาคุณจะปล่อยให้เขาเดินขับรถไปผ่านไปได้ไหม
มันก็ต้องมีเหตุขึ้นก่อนเกิดขึ้นก่อน
ไม่ครับพี่สมมติ
ก็ต้องใช่ใช่
สิว่า
ว่ามันเกิด
พฤติ
มันก็ต้องมี
พี่
กรรมการ
เหตุครับ
พี่ไม่กันพี่พี่พี่ต้องเข้าใจก่อนว่า
ขับรถ การใช้รถการพูดการจาคนเขาต้องมาเรียกว่าต้องมันต้องดู
อันตราย ไม่ไม่พี่ ไอ้ฟังผมก่อนอันตรายมันเกิดขึ้นเยอะนะพี่สมมติว่าเอ่อขับรถพ่วงอย่างนี้ ความเสียหายมันเกิดขึ้นเยอะนะพี่ ถ้าพวกผมไม่
พอดีผมอ่ะพอดีผมผ่านทางมาทีนี้ว่า เอฟซีเขาแจ้งมา
พี่เอาเอาตรงนี้ก่อน
อ่าครับครับอ่าครับ
เอาตรงว่ามันเกิดมันเกิด ความเสียหายมันเกิดขึ้นเยอะนะพี่สมมติว่ามันเมา มันเสพยาบ้ามาจริงๆอ่ะ ถ้าผมไม่
มันก็อีกส่วนหนึ่งมันก็ถูกต้องเป็นหน้าที่ของท่านก็อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่จะไปเก็บสุ่มตรวจดิ
สกัดไว้ก่อน ทำไม
มันต้องมีเหตุเกิดขึ้นก่อนมีสารรายงานว่ามีสารรายงานมาว่าใน
เอาทำไม ทำไมทำไมเอาทำไม
ถ้าถ้า
การตรวจฉี่
ทำไมผ่านบ่อยจัง
ที่ท่านที่ท่านพูดที่ท่านพูดมาบอกว่าเป็นคนเป็น
ไม่ ผ่านไม่ไม่ผ่านทุกวันเลยไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ทุกวันนะครับมี
เอาผมผ่านผ่านที่แล้วยังผ่านผมเลย
วันนี้ผมไปส่งสินค้าที่
ไม่ไปส่งไปส่งสินค้ามา
ไม่ก็วันนั้นก็ส่งสินค้านั่นเอง
ไม่ใช่
ครับผม ก็วันนี้ก็ไปส่ง
ส่งที่ไหนทำไมส่ง
ผมส่ง
วันนั้นก็วัน
ผมส่งสินค้าวันนี้ไปส่ง
เอาก็เข้าใจอยู่ครับเราทำธุรกิจผมไม่ว่าหรอก
ไปส่งไปไป ไปส่งสินค้าที่นู้นที่อำเภอนาเชือกมา
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับวันนั้นก็
เนี่ยเนี่ยผมจะบอกให้ฟัง
วันนั้นไปส่งที่ไหน
ไปวันนั้นผมไปเมืองพลเมืองพลออกบัวลาย
ครับ ก็เข้าใจอยู่ทำธุรกิจ เป็นใน
แล้วก็ไป
ครับ
บัวใหญ่
ครับครับทำธุรกิจก็ไม่
พรุ่งนี้ไป
แล้วก็เดินทางมาผมก็เดินทางผ่านมาแล้ว
ว่ากันหรอก ครับ ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ
นี่วันเนี้ยผมส่งเขาวันเนี้ยเนี่ยผมส่งเขาจริงๆอธิบายให้ฟัง
อ๋อครับครับไม่เป็นไรเขาก็ทำหน้าที่ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ละพี่
ครับผม
บางครั้งผมผ่านทาง
ครับอืม
คือคนเรา
มาผมก็สงสัยก็ลงมาสอบถาม
ผมจะบอก ผมผมขอพูดนิดนึงเนาะ
อืม
ก็สามารถสอบถามได้
คนเราทำหน้าที่ถ้ามี
นะครับ
ถ้ามีอำนาจ
เอาไปชมรถให้ผมหน่อยผมติดเรียบร้อยแล้ววันนั้นมา
ถ้ามีอำนาจมีหน้าที่
ไม่ไม่ไปถ่ายผมหน่อยวันนั้นว่าวันนั้นว่าผมไม่ติดไหม ถ่ายผมหน่อยไปแค่นั้นแหละ
ทำไม นี่อยากอธิบายให้ฟัง
โอ้ อ๋อวันนั้นก็บอกว่าวัน
ก็
มันไม่ติดอ่ะ
ก็วันนั้นไม่ติดไงก็วันนั้นไม่ติดไง
เอามันตกลงตกลง
ตกลง
เออวันนั้นมันตกลงไงผมก็บอกว่าผมมาเกินตกลง
เพราะทำไม
ก็วันนั้นไม่ติดไง
ตอน ตอนตกลงแล้วทำไม
เอาผมมาเครื่องบินพี่วันนี้เอา
ที่
เอาเลยพี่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  เอาถ่ายผมหน่อย ชมให้ผมหน่อยได้ผมอยากให้ชมตัวนี้แหละ
ถูกต้องแล้วนะครับผม
วันนั้นที่
วันนั้นที่มาลง
มาก็วิน
อ๋อวันนี้เรา
มาลง
มาเจอผมนะเอา
มาวันนี้เรามาเจอ
เอากับ
เอ่อ
ชมให้หน่อยมั้งนะ
ติดถูกต้องแล้วครับติดถูกต้องเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้รถของ
แต่ไม่ ไม่ติดก็วันนั้นก็ติดไม่ติด
เอาชมให้หน่อยมั้งนะ
อ่า
ราชการติดต้องติดถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแล้วนะครับ ครับผม คอมเมนต์ เยอะแยะไปหมดเลยไม่ได้ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่ามันแดดมองไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์นะครับ
ก็มีการตั้งทุกวันเนี่ยมันก็เลย
ก็บอกเพราะว่ามันเป็นความลับของราชการแหละพี่เพราะว่า
เกิดข้อสงสัย ทั้งทั้ง ก็ตรงนั้นที่ว่าคำสั่งในการตั้งจุดตรวจเนี่ยผบตรออกคำสั่งมาว่าในการตั้งจุดตรวจเนี่ยต้องมีเหตุจำเป็นเร่งด่วน ตั้งเฉพาะจำเป็นเร่งด่วน
อันนั้นมันเป็นไม่พี่
คำสั่งนี้มันมันไม่ใช่ว่ายังยังยังใช้อยู่นะ
อันนั้นเป็นอันนั้นตรงรายละเอียดเดี๋ยวพี่
เออ
ตรงนั้นมันมันมีระเบียบ
ไม่เกี่ยวข้องกับ เดือนสักสามสี่ห้าวันไม่ฟัง
ไม่ระเบียบมันมีระเบียบข้อกฎหมายอยู่พี่ระเบียบข้อกฎหมายนะพี่เนาะ
ไม่ไม่น่าเกลียดหรอก นี่ตั้งทุกวันมันก็เลย
อืม
ก็สงสัยไงพี่ มันตั้งทุกวันได้ยังไง
ไม่
คอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยนะครับอย่าว่าให้ร้ายเจ้าหน้าที่เขานะครับคอมเมนต์
ระเบียบข้อกฎหมายต้อง
ด้วยความสุภาพนะครับเรา
เราก็
เรามาเยี่ยมมาเยือนกันนะครับมาพูดมาคุยกันครับ
พี่ก็พวกพี่ก็ทำหน้าที่ของพวกพี่แหละเนาะพวกผมก็ทำหน้าที่ของพวกผม
ครับเพราะว่าประชาชนเขาร้องเรียนมาเหตุเราก็ต้องสอบถาม
อันไหนดีอันไหนไม่ดีหรือถูกต้องไม่ถูกต้องแล้วก็ตักเตือนว่า
มาสอบถามว่าอะไรยังไง
ตักเตือนกันไปนะครับ การมีการตั้งด่านนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับก็ดีนะครับเพราะว่า
มันตั้งด่านก็ดีนั่นแหละเพียงแต่ว่าวัตถุประสงค์ในการตั้งจุดตรวจมันต้อง
ช่วยลดอาชญากรรมช่วยลดทุกอย่างนะครับ
มันต้องเป็นประโยชน์กับประชาชนในการใช้
มันก็เป็น
แต่
รถใช้ถนน
ประโยชน์กับประชาชนในส่วน
ตั้ง ตั้งแล้วมีอะไรแอบแฝงอยู่เราก็ไม่รู้นะครับอันนี้ครับ
อาจจะกระทบกับคน ส่วนน้อยนิด อาจจะกระทบกับคน
แล้วเมื่อกี้ผมมาก็เกิดข้อสงสัยว่าทำไมเขาเรียกไม่ออกทำไมต้องบังคับเขาตรวจทั้งที่ว่าเขาปฏิเสธในการตรวจได้เป็นสิทธิตามกฎหมายไง
อันนี้เขา ไม่ไม่เขาเพิ่ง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  ลงมาเยี่ยว
ไม่ท่านท่านน่าจะเห็นใจประชาชนบ้างนะผมว่านะครับผม
ไม่ไม่เขาเพิ่งลงมาเยี่ยวดิ ผมก็ต้องดูไอ้ พฤติการก่อนเนาะ
คือคนเขาอาจ
ต้องดูตั้งแต่เข้ามานู่นครับผมขี่เข้ามาเนี่ยว่าพฤติกรรมเขาเป็นยัง
จะ มีธุระมีอะไร
พี่
ไง
จอดนั่งรอกันไม่รู้กี่คน
พี่พี่ พี่ พี่คนเสพบ่อยกับคนเสพไม่บ่อยมันดู
มันดื้อยาเงี้ยเหรอดื้อยาเหรอถ้าเสพใหม่ๆเพิ่งหัดเสพมันจะดีดใช่ไหมเวลาเวลาเข้าด่านปุ๊บมันก็เกิด
มันดูคนละอย่าง ไหนว่าดู
อาการ นะ
ไหนว่าดู
ทำไมนะ
ไหนว่าดู คุณคุณ คนเสพบ่อยกับคนเสพไม่บ่อยเอา
ผมไม่
เอาพี่เอา
ผมไม่รู้เลยผมเพิ่งหัดผมไม่เคย
เออเอา
<laughs> ผมไม่เคยเสพ
เอาเอา
ผมไม่รู้เลยผมไม่เคยเห็น
คนนั้นๆพี่พี่คนนั้นๆเอาคนนั้นๆเสพนี่
ใช่ไหมพฤติกรรมต่างกันเลย
มันจะไม่มีไม่ไม่มันจะไม่มีมันจะไม่มีอาการไง
อ๋อมันดื้อยาแล้ว
ไม่ใช่ดื้อยาคนไม่เสพอ่ะ ถ้าคนถ้าคนถ้าคนเสพบ่อย
อ๋อ
คนเสพบ่อยถามว่า ถามว่าอาการเป็นยังไงก็เหมือนคนติดเหล้าอ๋อพี่ กับคน คนประมาณ เอาไงว่าคนติดคนดื่มสุราเนาะ
อ่า
ดื่มสุราติด ติดบ่อยอาการเป็นไง
ท่านผู้กองธนพลแสงปัสสานะครับท่านให้
เนาะ
เดี๋ยวนะ
ข้อมูลกับพวกเรานะครับ
คนที่
เอาเอาเอาเดี๋ยวผม
คนที่ติด
สมมติว่าคนดื่มสุราติดติดแล้วนี่อาการจะเป็นยังไง
มันก็ถ้าไม่ไม่ได้ดื่มมันก็จะสั่นมันก็จะมันใช่ไหม
ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละ
อ่า
คนเสพยาเสพติดเหมือนกัน ที่พวกผมระงับเหตุนี่ก็เป็นอาการเช่นนี้แหละ
อาการดีดเห็นเลยไง
ใช่ครับ
อาการสั่นไม่เห็นเลยเกิดอาการอยากยาเลยไง
ครับใช่ใช่ครับ
เอาเมื่อกี้
อาการเป็น
เมื่อกี้มีออกอาการเลยใช่ไหมครับ
ไหน
คนเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้คนเมื่อกี้ออกอาการเลยมั้ยล่ะหรือไง
มันจะคนบ่อยกับคนไม่บ่อยไง
อ๋อ
คนนานๆปีหนึ่งเขาเล่นสักครั้งหนึ่ง
ผมดูผมดู
ดูไม่ออกหรอกครับ
ผมดูทรงคนแล้วไม่น่าไม่น่าไม่น่า
ไม่ไม่พี่พี่จะไปพี่มัน มันดูไม่ได้หรอกพี่ ถ้าคนไม่เล่นบ่อยมันดูไม่ได้พี่ ดูได้ตรงผลตรวจปัสสาวะพี่ว่า
ครับผม
คนไม่เล่นบ่อยไง
แต่มันจะโยงมาถึงเรื่องของว่าในการตั้งจุดตรวจเนี่ยจะต้องมีเหตุที่สังเกตพี่ไปศึกษาดูดีก่อนในการตั้งจุดตรวจมันต้องมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนเกิดขึ้นมีสายรายงานมาว่าเส้นนี้ถนนเส้นนี้ทางผ่านเนี่ย
นี่ท่านผู้กอง จุดสกัด
มี ผู้ต้องสงสัยเดินทางผ่านมาถึงจะตั้งได้แล้วก็เห็นเป็นผลต่อเนื่องต้องมีการตรวจฉี่
ถ้างั้นคงไม่ได้ต้องคงไม่ได้ตั้งหรอกพี่
ค้นรถ ใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามันใช่ไหมล่ะมันต้องเป็น
คือพวกนั้นพวกนั้น
ตั้งตั้งได้ครับ
อย่างนั้นดิ ขั้นตอนจริงต้องเป็นอย่างนั้น
ตั้งได้ตั้งได้
แล้วที่ละหนึ่งล้านสองแสนเม็ดส่งให้พวกผมแล้วยัง
โอ้โห
อันนั้นก็คือหน้าที่ของท่านต้องต้องต้องไป
ก็ใช่กันหน้าที่
ไปสืบต่อหาผู้ค้าผู้ขายไงใช่ไหมล่ะ
แล้ว ก็ผมไม่ได้เชื่อเสพหาคนเสพแหละแล้วก็ขยายผลหาคนค้าไง ถ้าไม่ได้คนเสพจะหาที่ไหนล่ะคนขาย
โอ้ยไปคิดอย่างนั้นมันมันต้องมันก็ต้องตรวจอย่างนั้นต้องตรวจทุกคนอย่างนั้น
ไม่ใช่ไม่คิดพี่ถามเอา เอาไม่ใช่ไม่ได้ตรวจทุกคนผมก็มีผมก็มีอ่าจุดที่ผมจะตรวจอยู่
มีแผนรายงานมา มี
ใช่เฮ้ยผม
แหล่งที่มาของข่าว
ครับ ถามว่า ถ้าไม่รู้คนเสพ ผมก็ค้นหาจากคนเสพนี่แหละถามว่าเราเสพมาจากไหน
ท่านสารวัตรมา
เราซื้อมาจากใครเขาไปส่งประเด็นต่อสมมติว่าเมืองพลผมก็ส่งให้สืบเมืองพล
จะ
เอ่อ อยู่นอกเขตของผมใช่ไหม
สวัสดีครับท่านสารวัตร
ใช่ไหมล่ะ ตามสบายมันก็ส่งประเด็นให้เขาให้เขาว่าเรามาจาก
ครับผม
บางทีก็ไม่บอกหรอกเรามาจากไหนไม่ก็ได้บอก ไม่บอกก็ ติด
นี่ท่านสารวัตรผู้ควบคุม
ไม่ใช่ในเรื่อง
จุดตรวจนะครับ
ที่เขา ให้รายละเอียดเนาะ
ก็ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ รถก็ ก็เหมือนเดิมครับผม มาก็เหมือนเดิมนะครับผมป้าย ผมมาตอนนั้นก็ <coughs> ท่านผู้กอง ตอนนี้ท่านผู้กองไม่มีอันนี้พันตำรวจโทคณิตศรหวาน เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับอันนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่มีบัตรปปส ไม่ใช่ปปสสองสีเหลืองนะครับเป็นบัตรปปสตรวจค้นได้นะครับ แล้วท่านบอกว่าท่านมีอำนาจที่จะเรียกคนเข้าไปตรวจฉี่ได้นะครับ แต่ผมศึกษามาก็ถ้าจะเรียกคนเข้าไปตรวจฉี่ได้ก็คือบัตรปปสสอง บัตรปปสองสีเหลืองนะครับ <coughs> ท่านบอกท่านมีอำนาจนะครับ <coughs> แต่ท่านก็ลงวยสสองเก้า
ไม่หาเลยไม่เป็นไรหรอกผมหนาวแล้วผมว่าพวกผมก็
อยู่นะครับ
ปฏิบัติตามหน้าที่แหละพวกพี่ก็ทำตามหน้าที่ของภาคประชาชนแหละเนาะ
ครับผม
ครับผมครับ
ตกลงนี้ยึด ตั้งต่อใช่ไหมครับ
น่าจะใกล้ห้วงเวลาพี่ตามห้วงเวลาถึงห้วงเวลาก็ตามห้วงเวลาที่กำหนดเลยก็จะเลิกกันแหละพี่
ผมไม่ได้มาขัดขวางนะครับ
ครับเข้าใจอยู่ไม่ได้ว่าขัดขวางหรอก
<laughs> ท่าน ก็ครับผมก็มา
คือถ้าเราไม่คุยกันมันก็
ตั้งด่านนี้ผมว่าดีนะมันเป็น
ครับครับ
เป็นเหตุผลที่ดีมากที่มีด่าน
ก็ ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็
ครับผม แต่เราต้องทำด้วยความถูกต้องทำถูกต้องตามกฎหมายตัวบทกฎหมายนะครับ
ครับก็ทำด้วยถูกต้องอ่ะพี่ ก็ทำด้วยความถูกต้องอ่ะพี่แต่บางส่วนประชาชนที่
ครับผม
มันมีทั้งคนชอบไม่ชอบแล้วพี่เนาะ
ครับ
ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็ไม่ว่าแต่ผมผมก็ อดทนต่อความเจ็บใจนั่นแหละ
ครับครับครับไม่หวั่นไหวนะยังว่าแหละ
โอ้ ครับมันก็ อดทนต่อความเจ็บใจ
ครับผม ครับ
ก็เราจะไป อ่าโต้เถียงกับชาวบ้านก็ไม่ได้ครับเพราะว่าปฏิบัติหน้าที่นะพี่นะ
ครับผม ครับผมก็ดีก็ดีครับวุฒิภาวะท่านโอเคครับผม
ครับครับเดินทางปลอดภัยพี่ ครับครับผมเดินทางปลอดภัยพี่
เดี๋ยวจะถาม ไปเลยเหรอ ไปยังอ่ะ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับผม
ครับผมครับผม
ครับครับครับ
ทางปลอดภัยพี่
ครับสวัสดีครับ
ครั้งก่อนที่มาใช่ไหม ที่มาจอดตรงเนี้ย
นานแล้วนะ
เออเออ
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก็ใช่เมื่อวานนี้เมื่อวานก่อนใช่ไหมที่มาน่ะก็ไป
เอาเอาโชคดีพี่โชคดี
ไปเมืองพลครับผมครับ
ครับผม
มีอะไรก็กิ้งกังมาได้
ครับครับผม
ครับผมครับ
เออคนทำงานกันนั่นแหละ
ครับ
ครับครับ
ตามสบายตามสบาย
ผมครับ
ครับผมครับครับครับ
ขอบคุณมาก
โอเคก็ไม่มีอะไรมากครับผม
โอ้ย ร้อนแดดร้อนเลยที่นี่
ก็ไม่มีอะไรมากครับผมพอดี ไปส่งของกับเสียเขาก็มามาเจอพอดีครับก็เลยแวะทักทายกันหน่อยครับ ก็มีปะอารมณ์กันไปนิดหน่อยครับ อ้างสิทธิ์อ้าง ของกฎหมายกันนะ
เรามีเหตุผลที่ในการมาตั้ง ตาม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  แล้วก็มาเราแล้วก็มาสอบถามกันว่ายังไง ผลงานนะครับ
ก็ ตอนนี้ก็ ออกมาแล้วครับออกมาแล้วเดี๋ยวจะไป
พี่ไม้ต่อ
พี่ไม้ต่อนะครับ
พี่ไม้
ไปพี่ไม้ต่อถ้า
มาเสร็จก็ไปโชคชัยนะครับวันนี้มีคิวส่งครับโน่น
เจอตรงไหนอีกก็ เดี๋ยวจะถ่ายทอดให้
รับชม
พี่น้องพ้องเพื่อนของเราได้รับชมนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับสวัสดีทุกทุกท่าน ไม่ได้เห็นคอมเมนต์เลยนะครับเพราะแดดร้อนครับวันนี้ร้อนจริงๆครับ บรรยากาศร้อนจริงครับวันนี้ ก็ เรามาก็ไม่ได้มา กีดขวางขัดขวางเจ้าหน้าที่ไม่ให้ตั้งด่านนะครับเรามาเราก็มาเห็นมาพบประสบเจอก็มา ทักทายพูดจาปราศัยกัน ในข้อตัวบทกฎหมายครับอันไหนทำได้ไม่ได้นะครับ ก็ให้ ภาพบรรยากาศ ที่เราถ่ายทอดให้ดูเป็น เป็นสิ่งที่ให้ท่านผู้ชมตัดสินเอานะครับว่าเจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแบบไหนตรง กับข้อตัวบทกฎหมายหรือเปล่า ครับก็ให้พวกท่านวิเคราะห์แยกแยะเอานะครับผมผมเป็นผู้นำเสนอนะครับ ก็ การคอมเมนต์ ก็ขอให้คอมเมนต์โดยสุภาพนะครับ อย่าไปให้ร้ายตัวผมนะอย่าให้ร้ายเจ้าหน้าที่นะครับ <laughs> ครับผมก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเจอเจอข้างหน้ายังไงอะไรยังไงเดี๋ยว ถ่ายทอดให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ